เที่ยวเฉิงตูสี่ดรุณีต๋ากู่ปิงชวน หก วัน สี่ คืนกับทัวร์ได้บรรยากาศยุโรปแบบนี้ในงบแค่เอเชียแถมได้เที่ยวครบทุกไฮไลท์แบบจัดเต็มหรูอยู่สบายกินดีทุกมื้อทริปเดียวจบครบได้ประสบการณ์หลักล้านค่าเกินราคาสุดๆค่ะ
ได้ แถม พัก มือ คุ้ม
มาเฉิงตูรอบนี้นะคะ เราก็มากับทัวร์ของ Planet Holiday Travel ไกด์ดูแลดีตั้งแต่ไทยจนถึงเฉิงตูเลยค่ะ
เก้า
และคือสบายมากเขาจัดแจงให้หมดตั๋วที่เที่ยวยกกระเป๋าเราเนี่ยแทบเดินตัวปลิวตลอดทริปเลยค่ะ
ค่ะ ทั้ง
รถบัสนี่ก็อื้อหือ
ค่ะ
วี ไอ พี เบาะกว้างนั่งสบายโปรแกรมเที่ยวนี่คือจัดเต็มไฮไลท์ครบทุกที่
แถม
ได้เที่ยวทั้งร้านหนังสือจงซูเก๋อดีไซน์คือล้ำมากเข้าไปมันหลุดไปอยู่ในเขาวงกตต่อด้วยจัตุรัสอย่างเทียนวู่กิมมิกเป็นแพนด้ายักษ์กำลังนอนทำท่าเซลฟี่อยู่รูปมุมเก๋ๆเพียบเลยค่ะ
ได้ ที่ เดิน ที่มี ได้
แล้วก็พาไปสัมผัสความอลังการของภูเขาสี่ดรุณีที่ได้รับการขนานนามว่าราชินีแห่งเสฉวนชมวิวธรรมชาติที่เหมือนหลุดออกมาจากภาพวาดเส้นทางหุบเขาซวงเฉียวโกทั้งหุบเขาหยินหยางย่าเหนียนอยู่ป้าภูเขาหญิงตั้งครรภ์ต่อด้วยอุทยานสวรรค์ภูผาหิมะตากูปิงชวน
แล้ว ที่ เดิน ใน ที่มี ทุ่ง ผู้
อุทยานธรรมชาติระดับ สี่ เอ ที่ได้รับฉายาว่าสวิตเซอร์แลนด์แดนมังกร เล่นหิมะแบบหนำใจท่ามกลางวิวเทือกเขาสุดลูกหูลูกตา ที่ระดับความสูงกว่า สี่พันแปดร้อยหกสิบ เมตร และนี่ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะสายช็อปนี่ต้อง
และ ค่ะ
love เลยค่ะ เพราะเขาพาไปช็อปจัดหนักถึง
ค่ะ
หนึ่ง วันเต็มๆ เดินเล่นชิวๆที่ถนนโบราณจินลี มีทั้งร้านค้าของอร่อย ได้บรรยากาศจีนโบราณดั้งเดิมแบบจัดเต็ม
ได้
ต่อด้วยซอยกว้างแคบที่เต็มไปด้วยคาเฟ่เก๋ๆของฝากแล้วก็ป๊อปมาร์ทขนาดใหญ่ยังไม่พลาดถนนคนเดินชุนชีลู่ถนนช้อปปิ้งใจกลางเมืองเฉิงตู
แคบ แถม ถนน
ที่มีแพนด้ายักษ์เกาะบนตึกเป็นแลนด์มาร์คเด็ดปิดท้ายด้วยการชมแสงสีสุดอลังการที่ลานห้าง
ที่ ที่
เอส เค พี ที่นี่นะคะเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คใหม่แห่งเมืองเฉิงตูเลยค่ะ
ที่
ส่วนที่พักนี่ก็พักดีทุกคืน
ค่ะ
สี่ถึงห้า ดาวห้องกว้างเตียงใหญ่นุ่มหลับสบายอาหารอร่อยถูกปากจัดเต็ม
ห้อง อ่ะ
กินนี่เกินอิ่มทุกมื้อไปเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารจีนดั้งเดิมบุฟเฟ่สุกี้เห็ดแบบจีนเมนูพิเศษสุกี้หม่าล่าบุฟเฟ่เป็นทริปเฉิงตูที่บอกเลยว่าฟินเต็มอิ่มทุกวินาที
ค่ะ บุฟ และ
ยิ่งเลือกมากับ Planet Holiday Travel ด้วยแล้วเนี่ย ยิ่งรู้สึกว่าตัดสินใจถูกสุดๆค่ะเพราะทัวร์ดีมีโปรไม่ทิ้งไม่เท
ค่ะ
ทั้งทัวร์จองหน้าร้านและกรุ๊ปเหมาทั่วโลกราคาสบายๆแต่ได้ไปแบบพรีเมียม
ทั้ง โลก